າມແທ້ຕູ້ກ້ອນນີ້ຫຼໍ່ບໍ່?
ເອົາແລ້ວ
ຫຼໍ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ຫຼໍ່ເນາະ.
ຄັນຜູ້ຊາຍມີຄົນດຽວແຕ່ລາວໃນໂລກ ເຈົ້າກໍຈະເລືອກບໍ່?
ເອົາລາວຜູ້ດຽວເລີຍ.
ເອົາລາວເລີຍ.
ເອົາລາວເລີຍ.
ສະແດງວ່າເບິດນີ້ລະບໍ່ມີໃຜຫຼໍ່
ບໍ່ມີໃຜສ່ຳຕູ້ກ້ອນແລ້ວ. ປ້າ
ໄປຄາວດຽວນີ້
ຕູ້ຈານກ້ອນຊິໄປໃສເດ້?
ໄປຄາວດຽວໜຶ່ງກໍກັບ.
ໄປໃສຕູ້ຈານ?
ໄປໜອງພັງ.
ລົງຈະພັງ.
ໄປໜອງພັງ ໄປໜອງພັງ ໄປຄາວດຽວໜຶ່ງດອກ ຂອງອັນບ້ານນາໄລລົງເພິ່ນຊິມາຫາ.
ໂອ້ ແຂກກໍຊິມາຫາອີກ.
ແຂກຊິມາຫາລະ ສາມຕູ້ພຸ້ນນີ້ ແກງກອກແດ່.
ໄປ
ແຕ່ວ່າໄປຄາວດຽວນີ້ກໍຊິມານີ້ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຫິງໃດ.
ຊິໄປກັບໃຜອັນນີ້ນະ ຕູ້ຈານ?
ໄປຜູ້ດຽວນີ້ແລ້ວ.
ໂອ້
ຄາວດຽວກໍມານະ.
ໄປ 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 ໄປລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕູ້ຈານມາຢູ່ນາຊ້ຳມື້ນີ້. ພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຂ້າມມາແລ້ວຕູ້ຈານ. ໂຕ ນ້ຳມັນຫຼາຍ ຂ້າມຫ້ວຍມາແລ້ວ. ຄ່ອຍໆມາເດີຕູ້ຈານເດີ.
ຮະ?
ໄມ້ຫຼາຍແຖວນີ້.
ແຖວຫັ້ນໃດ?
ແມ່ນ ໄມ້ແບບນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກາດແບບນີ້.
ແມ່ນມັນເຮັດຂົວເນາະ.
ເອີ ເຮັດຂົວນະຄັກຢູ່.
ຂົວແປ້ນອັນໜ້າ 20 ສອງແຜ່ນກໍໄດ້ດອກ.
ເອີ ໜ້າ 20 ສອງແຜ່ນກໍຊິມາສະບາຍຢູ່ແປ້ນ.
ປາມັນກໍຊິເຂົ້າໄປຫຍັງນະ ມັນກໍມາພີ້ເບິດແລ້ວ.
ມາພີ້ເບິດແລ້ວປາ.
ບໍ່ໄດ້ເທໃນນີ້ເນາະ.
ເອີ ກໍໄປເຮັດອັນນີ້ລະໄດ້ປານະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໄປເຮັດອັນນັ້ນ ໂອ້ຍ
ບໍ່ໄດ້ດອກ.
ບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້.
ມັນຫຼີກມາພີ້ແລ້ວ ນ້ຳແຫ້ງພີ້.
ແມ່ນ.
ຕົກແຮງບໍ່ຕູ້ຄືນນີ້ນະ? ຮະ?
ຕົກແຮງບໍ່ຝົນນະ?
ຄືນນີ້ໃດ?
ຄືນນີ້ນະ
ກໍບໍ່ແຮງ ມັນຫຶງ.
ສົມຄວນເຕີບເນາະ.
ໂອ້ຍ ມັນເປັນ 2 ຊົ່ວໂມງພຸ້ນ ຕັ້ງແຕ່ 11 ໂມງ.
ແມ່ນ.
ຈົນນັ້ນ 5 ໂມງມັນຈັ່ງໄດ້ຫ້ວຍຝົນນະ.
ໂຕ
ໃຊ່ຢູ່ໂຊກຢູ່
ຢູ່ບ້ານເຮົາບັດແຮງເຕີບເດ້.
ທັງລົມທັງຝົນ.
ໂອ້
ເລີຍວ່າງານບ່າຍໂມງໜຶ່ງ ແຮງ ຝົນກໍແຮງ ລົມກໍແຮງຕອນນັ້ນ.
ຖອດສົ່ງຍ່າງເລີຍ.
ຖອດສົ່ງຍ່າງເລີຍ.
ບໍ່ຍ່າງ ຊິໄປອັນ ເຂົາລະມາລັດເອົາຢູ່ນີ້ນະ.
ນີ້ເດ້ ນີ້ ລາວນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ນະ.
ຮະ?
ນີ້ຜົມເອົານີ້
ລາວນີ້ແຫຼະ.
ລົງລະ
ລົດໃຫຍ່ວ່າ
ລາວຈັກມາ
ເອົາລົດອັນຄົນໃດມາ.
ຝົນຕົກແຮງແລ້ວເລີຍບໍ່ໄດ້ມາລົດໃຫຍ່.
ມັນມາຍາກເນາະ.
ดีแล้ว
มันจะง่ายเนาะ
ง่ายไปไวมาไว
ก็รถจักรไปโลด
ช้อนรู้จักแล้วมันสบาย
คือไปนี่ไปจักมือบ่สาวเป่าเพิ่นจักมือนี่ฮะ
โอ้ยไปวางชั่วโมงนึงก็มาแล้วของบ้านแก้งกอกก็สิมาลัด
โอ้มี
เรือ
บ้าน
แต่แขก
ยึดท่า
นี้มาไล่ดงพุ่น
สิมาหา
เรือยึดท่าอยู่แถวอันสนามไซนี่เด้อ
อีก เออถ้าอยู่ให้ก็ได้
ไปท่าอยู่ห้านสาวดาวเนาะ
แม่น
ท่านเจ้าดาวก็ได้มา
สัมภาษณ์ดาวดาวเนาะ
ตู้จาน
โทรหา
ถ้าตู้จานมาบ่อยากให้เพิ่นเข้ามาพี่ก็โทรหาบางเทื่ออยู่ห้านสาวดาวแหละ เจ้าก็เข้ามากับไทเฮา
เออแม่นละ
โทรกินข้าวกินน้ำเนาะ
บ่ให้เขามาดอกมันสบาย
กินข้าวกินน้ำ
รำคาญเขามาพี่กับบ่แม่นน้อยเลย
มัน อันนั้นเนาะมันไกลเนาะทางกันยากอีกได้เปื้อนได้
บืนพุ่นได้บืนไหน
แม่น หึ
ไปไหน
ไปเวลาพุ่นไหน
ฟูน
ใช้เวลา
ไปเวลาได้บืนนั่น
ไปกับใครอีกแล้ว
ไปกับอันนั้น
ยองบ่
ทิดอ๋อง
ไปกับทิดออง
ทิดอ๋องคนพลานพุ่นสิมาเอา
โอ้ไปกับลูกชาย
โอ้เพิ่นมาเอาไปเป้านี่บ่
ฮะ
ไปเอาไปเป้าบ่
บ่แล้วไปเบิ่งไปเอาผู้เช้านะ
ป๊าเตอ
โอ้ ไปน้ำเป็นไดเฮาก็ได้
เอาผู้เช้าแล้ว
ไปบ่
ไปแล้วไปน้ำเดียวเนาะ
ไปน้ำเดียวบ่
โอ้ขี่รถจักรไปบ่
และสรุปแล้วคนที่ว่าสิมาอยู่อัน
รู้จักแล้วมัน
มาแต่ปากชันหั่นบ่มาเลยบ่
บ่นะบ่เอานะอันนั้น
เท่าบ่ตู้จาน
บ่เอาบ่เอา
เป็นเท่าบ่นะ
โอ้ยอายุ40ปลายแล้วเอาไปเพียงเลย
คนเฒ่า ไผเดียวคนเฒ่า
ตู้จานนะบ่ได้มักคนเฒ่า
อันนี้มัน19ปีชื่อนี่ไปเบิ่งดอกบ่ทันได้
ยังบ่ทันว่าเอาอีกได้ผู้นี้ก็ได้
บ่แล้ว
เอาไงนัดดูตัว
นัดดูตัวก็ว่าได้
หัก เห็นแล้ว อันนั้นกระโตมันเขา ส่งมาให้เบิ่งเลย
ไปหาสาว
ในโทรศัพท์
เมื่อวานนี่สาวอยู่ขอนแต้กับบ่นั่นเนาะตู้จานเนาะ
โอ้ยมันสิเอาก็ยังบ่เอานั่นก็ดีมันลูก4คนแล้วเอาไปเพียงจังน้อยก็ ผิดกันเนาะลูกมันทำมันก็เมื่ออีกแหละ
อ๋อ
มีปัญหาจังเมียก็ อันเขาขอเป็นเพื่อนอยู่ดีนี่
เป็นเพื่อนทาง Facebook นะ
นี่ได้
จากว่าสิกลับมาอีกว่าจักบาทนี่
จักแล้ว
ทางที่ดีนะเอาคนบ่มีลูกพ่อเฒ่าเอ้ย
ทั้งลูกทั้งเมียนี่
มันจังบ่ผิดกัน
อันผู้อันลูกก็อยู่เฮือนนั่นนี่
อ๋อตัว
จังได๋ใส่เลยลูกเมียนี่
นั่งฮูดนะบ่
นางฮูนั่นแหละ
ขอมาเป็นเพื่อนตู้จานอีกแล้ว บางที่อาจจะ โทรมาหาอีกก็ได้นี่
บ่ทันได้โทรหักคอเป็นเพื่อนน่ะพอแล้ว
หรือว่าจะกลับมา ตู้จานถ้าเพิ่นกลับมานี่สิโอเคอยู่บ่
โยกกันค่อยเอาใหม่เราก็เอาช้อง
ป๋าเตอ
โอ้ย
มีราคารถเขาเนาะ
แล้วมื้อส่งเมียบ่อ้าย
ไป
โอ้รถไปทางพุ่นก็ได้บ่ตู้จาน
บ่มันจะไปป้าเป็นถูก
โอ้ปานเถียงนั้น
คนเทียงนี่นะนี่นะ
คนเถียงนั้น
โอ้ยใหม่นี่ร้านเคย
อ๋อ หลานเจ้าบ่เมียเราชวนท้ายนะ
หลานเคย เมียมันเหรอนะ
โอ้งามพอแล้วได้น่ะ
หลานสาวแหละนะ เล่นบ่แม่นหลานอีกแม่มันนั่นถึงหลาน
เด่นเนาะ
นี่ก็หลานเล่น
เลยธรรมดา
ผัวมันนั่นแหละนี่คนบ้านโคกนี่นะ
คนมันโคก ชื่อบอยบ่
คือว่าฉันแหละบ่บอยเนาะหรืออะไรก็แม่นแล้วแม่นแล้ว
เออ
ไอ้นี่บ่
ฮะ
ไอ้นี่บ่
แม่นชื่อเพราะว่า
ชื่อบอยนั่นแหละแม่นแล้ว
ลานคุ้นๆนะ
พ่อมันก็จักมันยังก็
หมอนบ่
หมอนแม่นแล้ว
<laughs>
เอาได้ฮะได้ลูกหนึ่ง
คนบ้านพ่อแพทย์ไม่ใช่เนาะ
แม่นคนบ้านค่อย
ลูกหนึ่งเลยเนาะ
คุ้นๆอยู่นะ
ปานนั้นจะตีเรา
เด้อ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 
โดย
โอเคโอเคโอเคลูกหลานยีท่าแถวสนามชัยเด้อ
เด้อลูกหลานเด้อ มาแรงท่าอยู่ห้านชาวดาวเด้อ
โดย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 
สิมาหาสิมาแหว่หั่นละ
ดีใจสาวดาวเนาะ
เอาตัวเอามาให้นี่ได้สะไปใช้นี่
ฮะ
มักทั่ว
เอาเมื่อน้ำอีกบ่หรือว่าสิ
ถือเมื่อน้ำแล้วก็ดังถือมา
เอาบักทั่วบ่
บัดมาเลย
เอากลับไปแล้วบ่ได้กลับมาแล้วให้เรา
แล้วก็เอามานำ
เอามาทำอีกเนาะ
บ่สิให้ร้านเคยนะ
เออให้หลานเอามื้อ
นี่ถ้วยใหม่นี่ ให้เล่าแน่ละ
ไปแล้วน้องไปแล้ว
ไปอีละย่างไป ไว
เอาอัน มักทั่วนี่เมื่อ เอาเมียนให้แน่เจ้ายังได้กับแดงเอาเด้อต่ำกินเด้อ เอามือให้ผู้เฒ่านี่
ไว้ที่เจ้า
คอยสิไปน้องจะพัง นี่คนบ้านเจ้านี่ จักบ่
<laughs>
เขาจักเจ้าได้นี่
ฮะเด้เราจักข่อยอยู่
ยันว่าจักกัน คนหมู่เดียวกันว่าจักกันเอาเมื่อป้าไม่ทันแล้วนี่ ไหนแต่ขดายก็ได้เด้อ ป้าไม่ได้อันนั้นน่ะ
เขาคุ้นๆอยู่ฮะบ่กล้าทักเราตู้จานเลยอ้อบ่เห็นกับเราแตะดนเติบละ
บ่
แม่น เราก็สิเป็น รุ่นน้องหั่นล่ะแต่ว่าเราใหญ่ไว
มันก็รุ่นน้องละเอากันมาจากกรุงเทพผู้ใดนี่
แม่น โอ้
บ่แม่นอ๋อนี่นะจนมาได้ลูกหนึ่ง
เออๆๆๆ
ไปแล้วนะพี่น้องไปแล้ว
เอาขึ้นเด้อขาคำมัน
โอ้ยให้เพิ่นมารับ มาทำวิธีอีก
คอยมัน เมื่อวันช่วงนี้บ่ายสองนะเขาจะมา
มีแต่คนนัดเนาะตู้จานเนาะ
ฮะ
มีแต่คนนัดงานเข้าล่ะตู้จาน
ไปก่อนเด้อ
ไปเด้อไปเด้อ
โดย
ถ่ายอยู่เด้อเด้อ
โอ้พี่น้องเอ้ยไปละ
ไปลงรถอยู่จะนำไทยได้
แล้ว
อาดลาดตู้จาน ป๊าดพุ่น
มีหลายๆคนก็บ่เชื่อเด้อพี่น้อง FC ทางฝั่งไทยเพิ่นว่าเป็นการงมงายนี่
งมงายบ่
แม่อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของคนเนาะ
แม่นแม่น
เฮาก็ว่าบ่ได้ แล้วแต่ไปศรัทธาไปศรัทธามันเนาะ
แม่นแต่ว่าเอาเสือแบบ
ก็ได้
เอ้า
หลายๆคนเสือนะ
ดูดิบอบอสกำลังมาป่ะน่ะ
<laughs> แม่นแม่น
คนหล่อๆครับเป็น
บ่โต
ถ้าถ่ายบอบอสเนาะ
สาวถ่ายบ่บอส
มาจังใด
<laughs> เป็นนี่ได้คือว่าทะลีทะลีมาบ่ทันครับ
ได้เอามานี่สบายดีสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีบ่แอน
ไปทาง
บ่เอาลี
เพื่อนชาวดาวได้จังหน่อยนี่
โอเค
โดยสบายดีแม่น
เนาะ สัมภาษณ์ชาวดาวเนาะ
แม่น
พลาดเรื่องอะไรนะ
เรื่องตู้ก้อนนี่แหละ
เป็นจังได
เป็นจังไดฮะ
คือว่าตู้ก้อนไปอกหักมาจากขอนแต้
แม่นเมื่อวานนี่นะ
ชาวดาวต้องปลอบใจ
ว่าอยู่
อกหักเรื่องอะไรเจ้ารู้จักบ่
บ่จัก
ผู้สาวปฏิเสธ
ผู้สาวปฏิเสธ
อันนี้
ผู้สาวรับบ่ได้ เพิ่นว่า
รับได้
จัดการบ้าน
คืนละ 7-8หลอกน่ะรับบ่ได้อีหลีบ่มัก
บ่ไหวอยู่นำกันด้วยความหักได้อยู่
ขอปฏิเสธแบบตรงๆเลย
เชิงก็เชิงแต่แท้บ่วะ
แม่นเอาอีหลีเพิ่นว่าผลึกพล่ำ
บ่าวบอสมาบ่
แม่น
สิท้าทายเอาแล้วเนาะสัมภาษณ์แล้วเนาะให้มันจบคลิปเนาะ
ถ้าสัมภาษณ์แล้วเป็นไงวะ
แม่นเป็นจะได้
โอ
ถ่ายบรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา
้พี่น้องเอ้ย
ฉันบ่ได้มีคลิปลงไหนนี่ฉันบ่ถ่ายเอาแล้วนี่ค่อยนะ
แม่น
เบิดคลิปเลยได้
เบิดคักเลยได้
ผู้สาวคอนแต้เมื่อวานนี่นะลูกสี่คน
อ๋อพอเฒ่าบ่เอาได้คนมีลูกหลายนั่นแล้วอ่ะ
เพิ่นว่าบ่เอาผู้สาวก็บ่เอาอีกปฏิเสธ เอาแล้วสิเฮ็ดให้ใส่หน้าได้บ่เพิ่นว่าเฒ่าปานนี้แล้วเพิ่นว่า
เฮ็ดแต่หน้าทงน้อยนะบ่ดิ
เฮ็ดแต่หน้าทงน้อยเห็นบ่วะ
ถามแล้ว
7-8รอบข่อยบ่รับบ่ไหววะ
เอาไป ถามแล้ว คุณเด็กจนมาแล้ว
เอาเพิ่นสิไปใช้อะนะ เอา สบายดีนะ บ่
อ๋อ
เห็นว่ารถเพิ่นแฮง
คือมา สวยแท้
สบายดี
สบายดีไหม
มาแล้วหัวรถ
โอ้พ้นหมวกกันแม่โดยสบายดีสบาย
เป็นไหนเป็นไหน
ฮะ
คือมาช่วยแท้ ทันอยู่บ่
มาบ่เอ็นมา
ทันแล้วเห็นพอเฒ่าก้อนไปปัวคนกินนี่
โอ
โอ้
้
มีคนมาซ้อนเอาลาวขนาดยังคอยเห็นหลังคือมิมอยู่ มันยังไง ป้าบอแอนขายยาพิน
ของดีจากพ่อเฒ่าก้อน
นี่คือยาพิน
คนละมิดคนละมิด
ออกจากพื้นดิน คือ ถั่วลิสง
บ่ทันซ้ำเนาะบ่บอดเนาะเจ้ามาเนาะ
เห็นยังวะนะ
ทันได้เห็นเกือบเนาะ
เห็นแต่หลัง
คนบ่รอเอานี่มานี่เนาะ
คนบ่หล่อ
เฮ็ดอะไร
เรียกแล้วบ่ได้แล้วกลับเข้ามา
จึง บ่บอกกัน
โอ้ย
บ่ได้โทรทางเฟซบ่จัก
มันกระทันหัน
ทันหันไปได้ก็เราว่าบอกบ่มาบ่มาแล้ววะ
บ่มาบ่มาได้พ่อเราอยู่นี่ ข้ามห้วยไปแต่แม่นโลด
ก็บอกเลยล่ะ
สุกรถความห้วยมันง่าย เอาความพอดีความพร้อมมาพร้อมกันกับเราเลย
ค่อย
แม่น
แล่นจ้างเอาจอดในศาลาเขาเมื่อยบ้านหาใครบ่เห็น
ลงก็ได้
เอาโทรมาพันแล้วเนาะ
ชลาบ้านไหน
ศาลา ในห้วยเมามาแล้ว
บ่ได้นะ
อยู่ใช่นะ
มันไหนนะ
ในห้างเวียนห้างอันนี้
มีใช่ป่ะ
ให้เราทาย
ไปได้บ่เท่าก้อนวานนี่ไปเอาผู้สาวน่ะได้บ่
เดี๋ยวเขา
อยู่คนแต่นะ
ที่นาน่าอย่าเฮ็ดแนวนี้เขาว่ะ
โอ้ ชี้ไม่ดูชี้ไม่ดู
ชี้ไม่เด้อ
ชี้ไม่แน่
อย่าเฮ็ดแนวนี้เขาว่า
ปิดหน้ามาในที่ก็ได้
เออ เออสิต้อง
อย่า ลาวอะ
เออ แสดง
เออ
ผู้สาวได้ว่าว่ะนะคอยบ่มักเทื่อละ7-8รอบแบบนี้เขาบ่มีผู้หญิงคนใดดอกที่มักแบบนั้นเขาว่า
ว่าเขาบ่มักบ่
ป๊าด ไอ้ลึก
บ่ได้อยู่บ่ได้นอนบ่เราอ่ะ
มันสิเอามาเพื่อแต่เรื่องนั้นเหรอโอ้ยคอยบ่เอาลาวอะ
โอ้
ผู้สาวนะคอยโน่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 ลาวอะ
ไปหาทาวชุนมาแล้วบ่มื้อนี้
โนโน่นี่
ลาวประชาชนมาแล้ว
เป็นจังได
ฮะ
ยังบ่
มักกองดอง
เราหันแล้ว
อ๋อดีละบอบอส
โอ้ดีดีดี เบาลิบ่ได้ไปช่วงนี้
ให้เว้าบอสไป
บา บอสไปหาน้องดาวเลยให้บาบอสแว่ชุมือชุมือ
ไปหาบ่เห็นน้องดาวก็ได้
เด้
ดีแล้ว
ว่าบาบอสไปทางนั้นดูก็เลยให้บาบอสแว่ชุมือนี่
โอเคนะพี่น้องหลังจากนี้มาเข่งโซโลดมาพี่มาถ่ายเขา
ไปพอแพทย์มาไปได้เครื่องชูรสเครื่องชูรสให้แล้วนี่
โอ้โจ
มาเข่งโซโลดจับนี่
ตกหลุม
ได้เงินวานนี่เพิ่นเลี้ยงแต่พ่อแพทย์ผู้เดียว
เข่งโซโลดต่อพี่น้อง
แม่นเมื่อวานนี่เพิ่น
ไป
อันนั้น
บ่เห็นบ่
แม่น
200
โทน
คือบ่
แต่วานนี้ข่อยได้ซื้อให้เพิ่นกิน
เพิ่นเดือ เพิ่นได้ใช้น้ำมัน200เพิ่นว่า
เลี้ยงให้ก็เลี้ยงค่อยดีกว่า
มามื้อนี้เพิ่นซื้อให้พ่อแพทย์กินเฉย
ผมแพ้จะตีบ่ซื้อให้ไปไหนเงื่อนกับปั้นแต่ปับปับ
บ้าเตอ
ต้องจากตีกันว่าจากซื้อให้ป้าสบายโอ
อยากตีตีไอ้บอสตีรถ เป็นอยู่บ่บ่เห็นเจ้า
โอ้ยเห็นสร้างเขาหันแน่นี่
แล้วเป็นนะ โอ้เอาเข่งให้ข่อยเลยเป็นไดเคยเข่งเป็นนะ
เอ็มร้อยขวดหนึ่งได้
เออมึงเงินมาดูแล้วค่อยซื้อให้
พอแพ้เรียกเอากระแจซิมมาให้แน่ไปเป็นกระแจซิมนะ
เอาเงิน บ่ได้มีของข่อยนะ
รถใหม่นะ
รถใหม่
อ้าวพี่น้องเอ้ยพุ่น
เท่าไหร่
10
เท่าไหร่เรา
10
ขวดหนึ่งบ่
อันกระแจฮะ บ่แล้วก็หมู่คู่แน่นอนเลี้ยงเนาะ
อุ้ยเป็นตาตีแท้เอาไหลน้ำไปได้ดิพี่น้องเอ้ย
<laughs> ข้ามห้วยมามันมาด
โอ้ย
ก็กว้างไปบ่ดีเจอเท่าก้อนยัง
คอนเทนต์บ่ดีวานนี่ บ่ได้ฮอดเช้าวิว
คอนเทนต์บ่ดีเด้เพิ่นเว้านะ
เท่นบ่ดีว่ะ
ตู่ก้อนได้เมียกลับเถียงนาแล้วเพิ่นเว้านะ
สุดยอดอ่ะมันหลายคนลงอ่ะ เนาะ จักเขาสิเบิ่งแบบใด
ได้ 7,000 1 8,000 ก่อนพาเถียงกับเถียงนานะเท่านั้น
ยังมันนี่เนาะ ทำไมยังบ่ดีติ
จะเสียทำไส
ข่อยละพันนี่ได้
มาพันนะได
เบิดแล้วเดี๋ยวเขาคลิปเฮาบ่ขึ้นเนาะพันจะคลิป
ที่แน่นเนาะ
1 2 3 4อัน
ปอ
มีการนับพร้อมบ่ฮะ
การนับอีกหมดซี่มื้อนี้
บ่ก็ที่นับนี่บ่
แม่น
ให้มันอันนั้น ให้มันเสมอกัน
โอ้ยแม่นเผาท้ายพ่อเฒ่าสุนทรก็ดีกันเฮ็ดแบบนี้เราบอกให้ไปทาง
เงินเด็ดว่ะ เงินแทนน้ำมันก็บ่มี
ยก บ่มีก็ติดเหนียวคือข่อยนี่หั่นน่ะ
ที่นี่เอาไปไหนที่แน่น
ข่อยก็ยังติดเหนียว
ผู้ใหญ่กับข้าวจักดีบ่ว่าจะพาเงินมาให้เรา
เอาโอเคพี่น้องเนาะกะบ่ทันพ่อเฒ่าก้อนมื้อนี้
ไปซื้อเฮอเลี้ยงสาว ไอ้ที่ฝั่ง
เพราะว่าเขาบ่ได้โทรนัดเราพี่น้องไว้เข้ามาว่าสิเข้ามาแบบอันนั้นกะพอดีเราได้
เราอยากฝากเงินมาตู้ก้อนไปซื้อเฮอเลี้ยงสาวน้อยล่ะ
ไปปัวคนหรือว่าไป
คันบ่มีตู้ก้อน FC ฝั่งไทยเหงา
เพิ่นตั้งค่ายไว้มื้อนั้นแหละเพิ่นก็ไปปัวไปนั่นเพิ่นมารับเราก็เลยจะไปพี่น้องเนาะ
คอนเทนต์ดีหลาย
ฮะโอเคพี่น้องก็ติดตามนะกันต่อไปทุกๆก้อนพี่น้องเอ้ยโอเคสบายดีสบายดี
แต่สำหรับบางคนแบบ คอนเทนต์ลงควร